ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ ดื่มดู จะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงบาดแผลของสังคมแน่นอนนะครับว่า ปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของความเหลื่อมล้ำซึ่งความเหลื่อมล้ำในมิติของสังคมมีเยอะมาก และความเหลื่อมล้ำเนี่ยนำไปสู่เรื่องของความขัดแย้งได้เมื่อมีความขัดแย้งแน่นอนว่าสังคม คงไม่สันติสุขแน่นอนนะครับ หลักสูตรของพระปกเกล้าสถาบันพระปกเกล้ามีหลักสูตรหนึ่งน่าสนใจในเรื่องของ การสร้างสังคมสันติสุขสำหรับผู้บริหารระดับสูงแน่นอนนะครับว่า เป็นหลักสูตรที่ให้เครื่องมือกับผู้บริหารแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือนำเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยไปเป็นโครงงานที่ว่าโครงงานกรณีศึกษาเพื่อสร้างต้นแบบ ในการทำให้ ชุมชนหรือสังคมเนี่ย ได้เข้าไปสู่สังคมที่สันติสุขนะครับวันนี้ ประเด็นที่น่าสนใจนี่โดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนา สันติสุข การพัฒนาชุมชน อย่างสันติสุขนะครับซึ่งแน่นอนว่าแขกรับเชิญในวันนี้ก็ได้แก่ท่านพระครูปลัดอดิศักดิ์ พิมพ์นนท์นะครับท่านสุการครับหลวงพี่
เป็นพร
แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือคุณแสงชัยจิตบุญทวีสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พอพูดในเรื่องของแน่นอนว่าโจทย์ในเรื่องของ หลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุขเนี่ย ตำราอย่างเดียวคงไม่พอ
ครับ
ทางสถาบันก็จะให้มีการบ้าน ลงไปทำ ของที่กลุ่มนะครับแน่นอนว่าพอที่กลุ่มเนี่ยเนื่องจากมี หลวงพี่อยู่ในกลุ่มด้วย ผมให้เดาว่ากรณีศึกษาก็น่าจะเลือกไม่พ้นจากวัดใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครับแล้วก่อนที่จะสนทนาขึ้นมาแล้วก็ไปตกที่เรื่องของวัดเนี่ยมีที่ไปที่มาในการสนทนาแล้วก็เลือกกรณีศึกษายังไงบ้างครับ นี่หมดเลยครับ
จริงๆก่อนที่มันจะเกิด
ครับ
หัวข้อขึ้นมาเนี่ยเราก็คุยกันพอสมควรเลย
ครับ ครับ
แต่เมื่อเรานึกถึงว่าวัดนี่ควรที่จะเป็นศูนย์กลางที่พึ่งทางจิตใจ
ครับ ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าพัฒนาวัดอย่างเดียว แต่ให้วัดเป็นศูนย์กลางก็จริง แต่ว่าการพัฒนามันจะต้องขยายผลออกจากข้างๆวัดรอบวัดด้วย
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นชุมชนก็เลยเกิดขึ้นทั้งชุมชน แต่ว่ารวมเป็นชุมชนรวมน้ำใจวัดสารอด
ครับ ครับ
ก็เลยพัฒนาทั้ง
อืม
องค์รวมของชุมชนนั่นแหละแต่ว่าใช้พื้นที่วัดเป็นพื้นที่จุดศูนย์กลางในการพัฒนา
ครับ จุดศูนย์กลางในการมาพบปะกัน
ใช่ครับ
ครับครับ หมายความว่าหลังจากตกผลึกแล้วเนี่ย แน่นอนว่าในเรื่องของกิจกรรมอันดับแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าจะต้องลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นด้วยหรือเปล่า
ลงไปครับ
ครับครับเป็น
ครับ
การลงไป
ไงบ้างครับเรื่องของการรับความคิดเห็น
ก็มีทั้งการลงพื้นที่
ครับ
โดยการที่ได้รับความร่วมมือนะครับจากทางผอ.เขตราชบูรณะเลยนะครับ
ครับครับ อ๋อหมายว่ามีการดึงทางเขตเข้ามาด้วย
มีการดึงทั้งเขตทั้งสสท่านสสแอนซิลิทั้งท่านสกท่านสวัย
ครับ อ๋อ ครับ โอ้ ครับครับ
ที่อยู่ในคนพื้นที่นะครับในการที่เข้ามามีส่วน
ครับครับ ครับ
ช่วยแชร์ข้อมูล
ครับ
นะครับ
อืมๆ
ในการที่เราจะนำมาซึ่งโครงการของ
ครับ
Sandbox เนี่ยครับ
ครับครับหลังจากที่มีการดึงหลายฝ่ายตัวละครที่เกี่ยวข้องเข้ามาเนี่ย ก่อนที่จะนำในเรื่องของโมเดลเข้าไปเนี่ยโดยพื้นฐานชุมชนรอบวัดสารลอดเนี่ยความแข็งแรงหรือความอ่อนแอมันมีมากน้อยเพียงใดครับ
จริงๆ ชุมชน จะบอกว่าสันติสุขเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากมันไม่มีความเคารพยำเกรง
อ๋อครับครับ
ซึ่งกันและกัน
ครับ
ไม่มีความเสมอภาคเท่าเทียมกันและกันนั้นความเข้มแข็งตรงนี้นี่มันจะไม่ค่อยมีในชุมชนอยู่แล้ว
ครับครับ อืมๆ ครับ
เพราะต่างคนต่างอยู่มันเป็นชุมชนเมือง เมื่อมันเป็นความเป็นชุมชนเมืองมันก็ต่างคนต่างทำมาหากินความทุกข์ความยากโดยเฉพาะชาวบ้านชาวเมืองที่
ความหลากหลายของคนก็มีนะ
หลากหลายมากจริงๆในชุมชนเมือง
ครับครับ ครับ
อันพอมันอยู่แบบนี้ทำให้ก็กลายเป็นปัญหาหนึ่งแหละที่จะทำให้การร่วมมือกัน
ครับ ครับ
มันก็ยากพอสมควรฉะนั้นถ้า วัดไม่เข้มแข็งผู้นำทางศาสนาไม่เข้มแข็งไม่สามารถจับมือพลังของเครือข่ายในการทำงานร่วมกันนี้ก็จะยุ่งยากมากอันนั้นก็
ครับ ครับ ครับ
เป็นจุด ที่สำคัญเลยถ้ามันจะพัฒนา
ช่องว่างมีเยอะไหมระหว่างวัดกับชุมชนปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบันนี้ จากโครงการนี้เข้ามาเนี่ยทำให้ความแน่นแฟ้น
อืม
ระหว่างชุมชนชาวบ้านราชการโรงเรียนจับมือทำงานกันทำให้เกิด โครงการมากมายที่
ครับ
ภายใต้ความร่วมมือกันครับ
แสดงว่าก่อนที่โครงการจะมีการขับเคลื่อนเนี่ย ช่องว่าง
อ๋อมีครับ
มี
มี
เยอะ
ก็พอสมควรเลยล่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นชุมชนเองก็ไม่ค่อยเข้าวัด
<laughs> ก็พอสมควร ครับครับ
กิจกรรมวันพระก็ไม่มีโยมเข้าวัดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีใครมาหาพระหาเณรก็หายากชาวบ้านชาวชุมชนก็ไม่ค่อยได้บวชอยู่ในวัดแล้วก็บวชก็ไม่นานแต่พอโครงการนี้เข้ามาความเปลี่ยนแปลงผลกระทบเกิดขึ้น
ครับ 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 ครับ
ภายในชุมชนก็มากมายพระเณรเพิ่มขึ้นความเป็นศรัทธาชุมชนเข้าวัดเข้าวามากขึ้นวันพระวันอาทิตย์กิจกรรมปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆมีตลอดปีครับ
ครับ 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 พวกกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เรามีการตกผลึกไหมครับว่าเอ๊ะเกิดจากการที่ได้รับฟังจากหลายฝ่ายแล้วก็มาสร้างกิจกรรมหรือว่ามีที่ไปที่มาของโครงการโครงงานกิจกรรมอะไรบ้างที่จะเอามาใช้เนี่ย
มันมีที่มาอย่างนี้จากการลงพื้นที่เลยเป็นความต้องการจำเป็นของชุมชนเลย
อ๋อครับ
เพราะไม่ได้คิดเอาเองก่อนเพราะว่าเราลงพื้นที่ไปศึกษา
ครับ
สภาพบริบทปัญหาความต้องการเรียบร้อยเราได้แนวคิดจากสถาบันพระปกเกล้ามา
ครับครับ อาๆๆ
ในแนวคิดทั้งทางตะวันตกส่วนอาตมาในฐานะที่เป็นอยู่ในวัดก็เอาแนวคิดทางพุทธศาสนามา
อืม ครับ ครับมาผสมผสาน <laughs>
บูรณาการกัน ก็เลยออกมาเป็นโมเดลสารอดโมเดลขึ้นมา
ครับเขาเรียกว่าสารอดโมเดล
ใช่ครับ
ครับ
นี้ก็ไปลงสู่การขับเคลื่อนธรรม
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความต้องการที่เราได้เห็นชัดและความเร่งด่วนที่สุดมันก็เลยเกิดโครงการของสถาบันพระปกเกล้าเข้าไปเพื่อ
ครับ อืมๆ
พี่ๆนักศึกษาในกลุ่มเราก็ลงพื้นที่ไปขับเคลื่อนผ่านโครงการแซนด์บ็อกซ์ที่โยม
ครับ ครับ ครับ
ใช่ครับ
พี่พูดถึงเมื่อสักครู่
มีการลงความถี่ของการลงมีหลายครั้งไหมครับ
มีครับมีเดือนต่อเดือนเลยอะครับ
อ๋อเดือนต่อเดือน
พยายามมีทั้ง activity การทำ CSR การทำความสะอาดวัด
ครับครับ
แล้วก็ไปมีส่วนร่วมซึ่งเป็นครั้งแรก
ครับ
ที่ได้มีส่วนร่วมอันนี้
อืมๆ
นะครับแล้วก็โครงการที่หลักเลยสำคัญนี่ก็คือโครงการ Sandbox ตลาดน้ำวัดเสือรอด
เอาไว้ว่าสร้างตลาดน้ำขึ้นมาของเก่ามีไหม
เป็น ไม่ถึงขั้นตลาดน้ำเป็นตลาดนัดเสือรอด
ครับ
อืมครับ
ตลาดนัด
ครับ
เป็นตลาดนัดที่ชาวชุมชนนี่ต้องการให้มีตลาดในวันสำคัญ
เป็นความต้องการของชาวบ้านของชุมชน
วัน ใช่ใช่ เขาอยากจะมาขายของตอนที่คนมาเวียนเทียนคนมาวัดอยู่แล้วเขาก็มาตั้งร้านค้าวัดก็ให้พื้นที่ฟรีชาวบ้านก็ได้มาขายของกระตุ้นเศรษฐกิจให้ชาวบ้าน
อ๋อ อาๆคือของเก่าอาจจะไม่มีระบบ
ตรงเก่าไม่มีระบบตาม
แต่พอมาคุยกันเพื่อสร้างระบบขึ้นมาว่าจะตลาดนัดจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ในกิจกรรมของใหญ่ๆของทางวัด
ครับ นี่ชาวบ้านมาขายก็รู้สึก
แล้วครับ ครับ
อบอุ่นใจรู้สึกดีใจว่าวัดเหมือนกับวัดนี่เป็นพื้นที่สำหรับให้คนทุกข์คนยากคนพ่อค้าแม่ค้าอยู่ละแวกวัดนี้ได้มาขายของจากที่ขายไม่ดีพอคนมาเยอะในวัดเขาก็ขายได้
ครับ ครับอืม
แม้บางคน อาจจะมีที่แบบว่าขายแล้วอาจจะไม่ได้กำไรมากแต่เขามีความสุขมากกว่าเพราะเขารู้สึกว่าได้มา
ครับ
ทำบุญด้วย
อ๋อเรียกว่า2ต่อ
ใช่ครับ
<chuckles> แล้วทางของภาคเจ้าของพื้นที่อย่างเขตหรือว่าทางสสสกอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมยังไงบ้างไหมครับ
ก็มีนะครับมีทั้งทางสสเขตสกเขตผอเขตก็คือได้เข้ามามีส่วนร่วมก็คือมีทั้ง
ครับครับ ครับ
เชื้อเชิญประกาศ
อ๋อไปช่วยประชาสัมพันธ์อ๋อครับ
ข่าวสารประชาสัมพันธ์นะครับก่อนอื่นก็อย่างที่บอกครับพอเราไป
ครับ
ทำการ
ครับ
หารือกับท่านแต่ละท่านเนี่ยเขาก็จะมีความคิดเห็นที่หลากหลายขึ้นมา
ครับ
ในการที่ทำมาให้เกิดเป็นก่อเกิดให้มันเกิดเป็นโครงการขึ้นมานะครับ
อืมๆๆเรียกว่ามิติตลาดนัดริมน้ำก็น่าสนใจนะ <laughs>
ใช่ คือเนื่องจากภูมิ ของตัววัดนะครับ
วัดติดกับคลองด้วย
จะ
ติด
ใช่ไหมครับ
ติดกับคลอง
คลองราชบูรณะ
เป็นคลอง คลองราชบูรณะ
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อโดยวิถีก็ในการพายเรือขายของของเก่ายังมีอยู่
ตอนนี้ไม่มี ตอนนี้มีแค่ชาวบ้านสัญจรเล็กน้อยที่แบบคน
ไม่ อ๋อ ครับ
เฒ่าคนแก่พายเรือก็ยังมีพอมี
เรียกว่าจุดประกายขึ้นมา
ใช่
จุดประกายขึ้นมาเพราะอาตมาไปบิณฑบาตทางเรือ
อ๋อ
อืม
ฟื้นฟูแต่เดิมเคยมีแต่ระยะหลังไม่มีแล้วอาตมา
อ๋อ ครับ หายไปแล้ว
ครับ
กลับ พอได้มาอยู่วัดสะลอดก็เลยฟื้นฟูขึ้นมาก็ไปเห็นวิถีชาวบ้านริมคลอง
ครับ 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 แล้วยังคงบิณฑบาตทางเรือไหมครับเนี่ย
มีท่าน้ำครับยังมี
แล้วกลุ่มญาติโยมที่มาตักบาตรเนี่ย หลวงพี่มีสังเกตไหมครับว่าจะเป็นคนเจนไหนวัยไหนเป็นส่วนใหญ่
มีแต่
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงวัยครับ
อ๋อ ครับแล้ว
<laughs> ส่วนมากเลย
ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าโครงการของไอ้ริมไอ้ตลาดริมน้ำเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่ดึงคนหนุ่มสาวที่เข้ามามีส่วนร่วมกับชุมชนมีโอกาสเกิดขึ้นไหมครับเนี่ย
จริงตลาดนัดเสือรอดตลาดนัดริมน้ำตลาดนัดที่มีถ้าระยะหลังที่เราไปเปิด
ครับ
ครับ
โครงการล่าสุดไปเปิดป้ายแล้วทำเป็นอย่างเป็นทางการสร้างการรับรู้
ครับ ครับ
ก็มีวัยรุ่นหนุ่มสาวพากันมา
ครับครับ
เยอะนะครับ
ครับ
ถือว่าที่ผ่านมาประสบความสำเร็จ
ครับ
นะ
เพราะเรามีการละเล่นด้วยนะครับ
ที่
อ๋อ
มีการเล่นการ
เรียกว่ามี กิจกรรมบันเทิง
มีกิจกรรมบันเทิงให้เด็กรุ่นใหม่เชื้อเชิญมาถ่ายรูปคือเอาให้เด็กรุ่นใหม่กับทางวัดเนี่ยให้มันเข้ากัน
ครับ ครับครับ อืม
มีเด็กนักเรียนมาเล่น
นะครับ
ครับ
ดนตรีไทย
ครับ อันนี้เป็น
อ๋อหมายว่าโรงเรียน
มีเด็กนักเรียนมา โรงเรียนวัดสารอด
วัดสารอดอ๋อที่วัดสารอดจะมีชุมโรงเรียน
ครับในชุมชนเราเนี่ยแหละ ครับ
ครับ
อ๋อครับ ครับก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ มีความหลากหลายของหลายหลายวัยเอ๊ะแต่ที่สำคัญอยากจะถามประเด็นหนึ่งเนี่ยการสร้างกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยหัวใจสำคัญเนี่ยต้องมีคณะกรรมการเข้ามามีส่วนร่วมจากหลายๆกลุ่มครับ
มีครับเพราะว่าเรา MOU กันเวลาเราทำงานเราจะ MOU กันว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราจะทำร่วมกัน
อ๋อครับ ครับครับ ครับ
เวลาเรานำทำกิจกรรมอะไรกันพอถึงเวลาเขาก็จะ
ครับ
รู้กันแล้วก็มาร่วมกัน
อืม ครับ
สละเวลากันมา
ครับครับ
ความแน่นแฟ้นความสัมพันธ์ระหว่างภาคีเครือข่ายในชุมชนรวมน้ำใจที่เราไปพัฒนาก็จะแน่นแฟ้นมากครับ
ครับ ครับมองความถี่ไหมครับว่า กิจกรรมเนี่ยถ้ามันมีความถี่ที่มากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะชุมชนจะมีปฏิสัมพันธ์ชุมชนจะเข้าสู่ในเรื่องการพูดภาษาเดียวกันได้มากขึ้นเนี่ยมองเรื่องของกิจกรรมที่จะสร้างความถี่ด้วยไหมครับ
เรื่องนี้มองความถี่เป็นระยะระยะไม่ขนาดถึงกับว่าทุกอาทิตย์
อืม
จัด เฉพาะเพียงแค่วันสำคัญมาฆวิสาขะอาสาฬหะเทศกาลต่างๆ
ครับ ครับ เข้าพรรษา
ใช่
ครับครับ
ปีมงปีใหม่อะไรต่างๆ
ปีใหม่มีการสวดมนต์
ใช่แล้วก็สงกรานต์ที่มีกิจกรรมเทศกาลนั้น
ครับ สงกรานต์ความจริง ก็มีทุกไตรมาสเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ชาวบ้านก็
<laughs> ครับ
จริงๆเขาก็อยากจะให้มีประจำแต่ว่ามันเป็นชุมชนเมืองที่พื้นที่วัดมันก็มีความจำกัดหลายส่วนเพราะกิจกรรมมันเยอะ
ครับ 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 ส่วนใหญ่ปัญหาดั้งเดิมของชุมชนวัดสารอดเนี่ยถ้าที่เจอก่อนที่จะมีโครงการเนี่ย อะไรที่เป็นไอ้ สิ่งที่เป็นปัญหาที่จะมันน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดึงเข้ามาสร้างกิจกรรมเพื่อไป ลดทอนปัญหาเหล่านั้นมีไหมครับเรื่องของยาเสพติดเรื่องของ วัยรุ่นเรื่องของอะไรมีมากไหมครับ
ครับมันแน่นอนอยู่แล้วอย่างเรื่องความเหลื่อมล้ำ
ครับ
อย่างที่พูดในเบื้องต้นความเหลื่อมล้ำมาอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาก็รู้เลยครับเศรษฐกิจ
ความเหลื่อมล้ำ อ๋อ ครับ อืมๆ
กระทบแน่นอนกับทุกครัวเรือน
ครับ ครับ
นะครับคนที่อยู่ในชุมชนไม่ได้คนที่มีรายได้สูง
อืมๆครับ
การทำโครงการพวกนี้มันก่อให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ อืม
ทำให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยคนที่อยู่ในชุมชนละแวกนั้น
ครับ ครับ
จากเด็กที่อาจจะติดยาหรือมีปัญหาเรื่องยาเสพติด
ครับครับ
อาชญากรรมต่างๆคือการถ้าพอทางวัดเข้าไปมีส่วนร่วมทางโรงเรียนเข้าไปให้ความรู้พวกนี้ครับมันจะเป็นการสื่อนำที่ทำให้เด็กที่จะเป็นเด็กรุ่นใหม่ในอนาคตเนี่ยครับเขาเปลี่ยน
อืม อืม อืมๆ ครับ
วิสัยทัศน์ออกไป
อืม
นะครับในการเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
นะครับ
อืมๆเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ว่า ทำกับให้วัดกับบ้านเนี่ยเกิดความใกล้ชิดมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
จริงๆสภาพของสังคมเมืองหลวงเนี่ย คนบ้านติดก็อาจจะไม่รู้จักกัน
ใช่ครับ
แต่วันนี้เนี่ยมีวัดสารอด ก็จะเป็นแกนกลางใช่ไหมครับ
ครับ พอพัฒนาไปแล้วนี่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนมากที่สุดคือ
ครับ
ชาวบ้านนี่เกิดความอุ่นใจว่ามีที่พึ่งทางจิตใจจริงๆพอเขาเข้ามาวัดแล้วเขามีความสุขใจเขามาเจอพระเจอเณรแต่เดิมเขาจะมาถวายสังฆทานสักองค์หนึ่งต้องหาตามหาพระไม่รู้อยู่ไหน
อืม
แต่ตอนนี้มาถึงมีโรงฉันมีพระเณรลงเต็มศาลาอะไรพวกนี้เขาก็อุ่นใจ
<laughs> เอ่อ อ๋ออย่างนั้น พระในวัดก็ต้องเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมทั้งหมดด้วย
ใช่ครับ งานต่างๆนี่จริงๆคณะ สงฆ์วัดสารอดนี่เข้มแข็ง
ครับ อืม
เรื่องของการ
ครับ
ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนเนี่ย
ครับ ครับ อืม
เขาออกแบบเขาคิดเขาวางแผน
อืมๆๆ
สื่อสารประสานสร้างความเข้าอกเข้าใจแล้วก็ทำให้ชาวบ้านนี้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสเขาก็เชื่อตาม
ครับ ครับ ครับ
มันก็ทำงานง่ายมากครับ
ครับ มีการวัดผลไหมครับว่าโอเคทางสถาบันก็ต้องวัดผลว่าเกิดการเปลี่ยนแปลง มีตัววัดที่จะวัดว่าวันนี้เนี่ยโครงการเนี่ยไอ้ตัว Sandbox เหล่าเนี้ยมันสร้างการเปลี่ยนแปลงจริง
จำนวนคนที่มาก็รู้ได้ชัดเลยครับว่าจากเดิมไม่มีใครมาวันพระตอนนี้ทุกวันพระโยมมาตักบาตรกัน
ๆครับ โอ๊ยยังหเห็นชัดเลยใช่ไหมเรื่องโอ้คนเข้าวัดวันพระน้อย
นักเรียน โรงเรียนผอ.ก็นำนักเรียนมาใส่บาตรที่วัด
ครับครับ
ชาวบ้านอยู่ขอบ ข้างวัดก็เข้าวัด
อาๆอา
ข้ามสะพานมาหากันพระได้เดินบิณฑบาตอะไรต่างๆจากเดิมได้อาหารแทบจะไม่พอฉันแต่ตอนนี้ก็เต็มโต๊ะเต็ม
ครับ ครับ ครับ
ที่อยู่ที่ฉันก็เพียงพอสำหรับการดูแลคณะสงฆ์ในวัด
ครับแสดงความเป็นผู้นำนี่มีความสำคัญโดยเฉพาะวัดนะ
ครับ
ครับอืม
ผู้นำสำคัญมาก
ครับ
เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเพราะผู้นำนำทำพาอยู่พาทำพาปฏิบัติพา
ครับ ครับ
ร่วมกันตลอด
ครับ
เขาเห็นแล้วเขาก็ ทนไม่ได้เขาต้องช่วยกัน
ครับอย่างที่หลวงพี่เล่ามาเนี่ยผมเห็นว่าในอดีตเนี่ยอย่างปัญหาที่ว่า คนจะมาวัดน้อยเรื่องของช่องว่างระหว่างวัดมีเยอะแยะเนี่ยพอมีกิจกรรมขึ้นมาเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆวัดเนี่ยน่าจะมีลักษณะนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็เท่ากับน่าจะเป็นหนึ่งในโมเดลที่จะเป็นตัวอย่างใช่ไหมอย่าง Sandbox ที่พูดถึง
ใช่ครับ เพราะเรายึดจากสารอดโมเดล
สารอดโมเดล
ใช่
จริงสารอดโมเดลมีองค์ประกอบนะ
อาครับ
เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำให้ครบองค์ประกอบ มันจึงจะเป็นสารอดโมเดลได้
ครับองค์ประกอบเป็นไงบ้างครับ
องค์ประกอบนี่มี5อย่างใช่ไหม
ครับ
จริงๆแล้ว sandbox นี่มันมาเป็นตัวท้ายที่เรามาทำตลาดนัดการลงพื้นที่ไปนี่เราเก็บข้อมูลแล้วสังเคราะห์ขึ้น
ใช่ครับ
ครับ
ได้กลายเป็น5องค์ประกอบเมื่อเป็นชุมชนเมืองจริงมันมีพื้นที่พอ
ครับ ครับ อา
สถานที่พร้อมอะไรทุกอย่างพร้อมหมด
ครับๆ
ทีนี้พอมันเกิดสารอดโมเดลสิ่งแรกคือมันเป็นยุคใหม่
อืม
องค์ประกอบอันแรกเลยจะต้องทำให้วัด smart ขึ้นมา
อ๋อ
จะต้องทำให้วัดเป็นเทคโนโลยีเราจึงทำ อาคารสถานที่ให้พร้อมกับการใช้งาน
เป็นวัดอัจฉริยะเลย <laughs>
อัจฉริยะมีจอ LED ขึ้นจะนำเสนออะไรก็ขึ้น
เออครับเออ
ไม่ต้องเสียเงินไปทำโปรเจกต์อะไรนะป้ายไวนิลกันอีก
ๆครับ
อืมครับ
อันนี้ก็
เรียกว่า มันเป็นช่องทางที่สื่อถึงชุมชนรอบวัดได้อืม
เปลี่ยนแปลง ใช่ ใช่ นำเทคโนโลยีเข้ามาหลายอย่างที่เอาเข้ามานะครับ
ครับ ครับ
ส่วนอันที่สองก็คือเรื่องของการสร้างพันธมิตรเครือข่าย
โอ้นี่สำคัญ
ตัวนี้ ทำงานคนเดียวไม่ได้
ใช่ๆ
พันธมิตรเครือข่ายนี่ เช่นงานโครงการชุมชนรักษาศีลห้าที่เรานำมาทำมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราไปสังเคราะห์ขึ้นมาได้เนี่ย
ครับ ครับ
เครือข่ายเรา73 องค์กรหน่วยงานที่มาทำงานร่วมกันจับมือกันแล้วทำงานด้วยกันพอถึงเวลาเรียกโทรหาไม่ต้องมีหนังสือก็ได้แล้วก็มาพร้อมที่จะสนับสนุนอันนี้สำคัญมากคือพันธมิตร
โอ้ ได้เครือข่ายเยอะมาก ครับ เออ ครับ ครับ ครับ
3ก็คือเรื่องความรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่นี่แหละตัวนี้แหละถ้าหากว่าทำครั้งเดียวถ้ามันไม่ยั่งยืนเพราะ มันไม่มีครั้งที่2ที่ 3นั้นความรับผิดชอบนี้มันเกิดจากการที่เราจับมือกันแน่นถึงเวลาแล้วก็
อืมๆ
รู้หน้าที่ถึงเวลาให้ความสำคัญเขาก็จะมากัน
อืม ครับครับ
ส่วนประการที่4 ก็คือเรื่องของระบบการจัดการตัวระบบการจัดการนี่มันเกี่ยวข้องกับคนเกี่ยวกับของเกี่ยวกับอะไรตางๆนั้นถ้าการจัดการการประสานงานอะไรต่างๆมันก็ต้องสัมพันธ์กัน
4 อืม อื่ม ครับ
นั้นเครือข่ายนี่แหละถ้าประสานงานจัดการ ระหว่างคนทำงานร่วมกันได้ทำให้กิจกรรมทุกอย่างงานทุกอย่างเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนแล้วก็ราบรื่นไปได้ด้วยดี
ครับ ครับ
ส่วนประการสุดท้ายคือทำให้มันยั่งยืน
อืม
มันต้องนำความรู้ทั้งหมดที่มีใน ชุมชนที่เราพยายามพัฒนานี้ส่งต่อส่งมอบให้กับรุ่นต่อรุ่นได้มันจึงจะยั่งยืนสารอดโมเดล
ครับ ครับ
องค์ความรู้ที่เกิดขึ้นก็ส่งมอบให้กับชุมชนแล้วก็มอบให้กับรุ่นต่อรุ่นต่อไปได้ตอนนี้ก็
ครับ ครับ ครับ
สามารถที่จะไปมีนิทรรศการมีองค์ความรู้แสดงมีสื่อต่างๆสามารถให้เรียนรู้เด็กๆมาเรียนรู้กัน
ครับ
มากมาย
แน่นอนว่าในการทำโครงงานหรือ ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆเนี่ยกว่าจะไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยอะไรที่ทางกลุ่มมองว่ามันเป็น อุปสรรค หรือเป็นความท้าทายที่ต้องกดดันให้เรา นำโครงการไปสู่ความสำเร็จ
โยมพี่ตอบดีไหม
น่าจะเป็น ความคิดแนวความคิดของคนรุ่นเก่า
อืม
นะครับในการที่แบบ การที่จะออกมา ผลักดันให้เด็ก เข้าโรงเรียน
อืม
ไม่ให้ไปก่ออาชญากรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมๆๆ
คือการเอาเวลาในโรงเรียนเพื่อพัฒนาตัวเอง
ครับ ครับ
เวลาส่วนใหญ่นะครับเด็กรุ่นเก่าๆถ้ายิ่งอยู่ในพวกชุมชนที่พ่อแม่ไม่มีกำลังทรัพย์ในการส่งไปโรงเรียน
อืมๆ อืมๆ อืมๆ
เด็กก็อาจจะ ไปใน ทำในทิศทางที่ผิด
ครับๆ
นะครับแต่ใน มุมมองของสารอดโมเดลเนี่ยพอทางผู้ปกครอง
ครับ
เริ่มมีการทำโครงการที่มีพวกเศรษฐกิจหมุนเวียน
อืม
อะไรพวกนี้ครับทำให้พวก ชุมชนผู้ปกครองต่างๆเริ่มมีความรู้มีไอเดียจากทางวัดจากทางโรงเรียนในการที่เราถ่ายทอด
ครับ ครับ ครับ
เขาก็สามารถไปถ่ายทอดให้ลูกหลานในการที่
อืม
จะไม่ไปเดินทางที่มันผิด
อืม
กลับมาเป็นทางที่ เป็นบุคลากรของประเทศในอนาคตนะครับ
ครับๆโรงเรียนมีบทบาทมากน้อยขนาดไหนปัจจุบันเพราะว่าเห็นทางวัดสารอดเนี่ยมีโรงเรียนด้วย
บทบาทของโรงเรียนตอนนี้เขาเห็นวัด พัฒนาเป็นศูนย์กลาง
ครับ
ทีนี้เขาทนไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ต้องพัฒนาโรงเรียนขึ้นไป
<laughs>
งั้นโรงเรียนเองมันก็เกี่ยวกับคนในชุมชนเด็กนักเรียนก็มาจาก
ครับ ครับ ครับ
ชาวบ้านอยู่ละแวกโรงเรียนพอนักเรียนไปโรงเรียนตอนนี้
ครับ
เด็กนักเรียนบางคนอยากบวชเณรก็มาบวชในวัดสารอด
อ๋อเรียกว่าสร้างกิจกรรมต่อเนื่องได้
ครับ แล้วโรงเรียนก็รับสามเณรเรียนเพราะตอนนี้กฎหมายเปิดช่องให้กับสามเณรเรียนแม้ยังไม่จบป.6 ก็บวชเรียนในโรงเรียน
อ๋อมันก็เรียน
ของกทมได้
เรียนอ๋อ
ครับ ก็ทำให้โรงเรียนก็กระตุ้นตัวเองในการพัฒนาเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
ครับครับ ครับ
นี่แหละส่งผลจากวัดกลายมาสู่โรงเรียน
ครับ
ตอนนี้ก็ค่อยๆขยายไปสู่ในชุมชนที่เกิดการตื่นตัวในการทำงานพัฒนาร่วมกัน
ครับ อย่าง บทบาทของพระของวัดก็ต้องเปลี่ยนปรับตามบริบท
ใช่ครับตอนนี้ก็ไม่รอเพียงแค่ให้ชาวบ้านเข้ามา
ครับ
หาเรา
ครับ
วัดเองก็ต้องเปลี่ยนผ่านการไปหาชาวบ้านลงพื้นที่กับผอ.โรงเรียนไปหาคนทุกข์คนยาก
เออ ครับ อ๋อ <laughs>
ไปช่วยเหลือ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้ยากไร้ในชุมชนมันมี
เรียกว่าไปบิณฑบาตปัญหาเลย
<laughs>
<laughs> เสียดายนะครับว่ากำลังคุยในเรื่องของสาระโมเดล ซึ่งก็เป็นโมเดลที่จะทำให้สังคมชุมชนกับสังคมวัดเนี่ย จับมือกันเพื่อสร้างความแข็งแรงไม่ว่ามิติทางด้านเศรษฐกิจแต่เสียดายเวลาหมด อยากจะให้ทางหลวงพี่แล้วก็ อีกท่านหนึ่งช่วย สื่อสารถึงท่านผู้ชมต่อกิจกรรมดีๆท่านละ1 นาทีเชิญเลยครับ
เชิญโยมพี่ก่อนนะ
ครับ ก็ อย่างที่รู้กันนะครับประเทศไทยก็คือเป็นเมืองพุทธนะครับการที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยครับมันเป็นการที่ ต้นแบบเลยนะครับของชุมชน สันติสุขทุกลมหายใจนะครับทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับซึ่งจะขาดเลยไม่ได้ก็คือต้องขอบคุณ อาจารย์ที่ปรึกษาเรานะครับพลเอกนักรบบุญบัวทองนะครับแล้วยังมีทั้งทางสสเขตราชบูรณะนะครับ คุณแอนสิรินะครับวรัยกนกนะครับและทางสกท่านสวัยนะครับโชติกะสุภาและก็ผอ.เขตราชบูรณะนะครับนายดลจิตนะครับเสรีลักษณ์นะครับรวมถึงผอ.โรงเรียนวัดสารอดซึ่งเป็นตัวการสำคัญในการขับเคลื่อนของโรงเรียนนะครับคือนายพรชัยศรีพระธรรมนะครับมากๆในการทำให้โครงการแซนด์บ็อกซ์ สารอดโมเดลเนี่ยครับประสบความสำเร็จนะครับ
ครับนิมนต์หลวงพี่เลยครับ
ส่วนอาตมานะก็ต้องขอบคุณต่อเนื่องไปถึงทางคณะสงฆ์โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณพระศรีธีรพงษ์เจ้าคณะเขตราชบูรณะ ที่ให้การสนับสนุนรวมถึงท่านพระครูปลัด พระครูประสิทธิ์จริยาภิวัฒน์เจ้าหน้าแขวงราชบูรณะและคณะสงฆ์เขตราชทุกวัดที่ให้ความร่วมมือกับการพัฒนาชุมชนสันติสุขของวัดสารอดหรือชุมชนรวมน้ำใจวัดสารอด ส่วนจะฝากธรรมะเล็กน้อยสำหรับท่านทั้งหลายที่จะไปนำเอาไปใช้หรือเอาไปทำสู่การเปลี่ยนแปลงในชุมชนหรือพื้นที่ซึ่งเป็นธรรมะเป็นชุดความรู้ที่สำคัญที่พุทธเจ้าตรัสเอาไว้เรื่องของการทำให้เกิดสังคมสันติสุขพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าเป็นไปไม่ได้เลยถ้าหากไม่มีความเคารพยำเกรงเสมอภาคชุมชนนั้นไม่อาจจะเกิดสันติสุขได้ ฉะนั้นจึงต้องเสริมสร้างให้เกิดความเคารพยำเกรงและเสมอภาคอย่าให้เกิดความเหลื่อม ล้ำภายในชุมชนของตนเองตรงนี้จะต้องร่วมมือกันผ่านพลังเครือข่ายจับมือกันให้แน่นแล้วไปด้วยกันเดินไปด้วยกันอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังนำไปสู่การพัฒนาให้เกิดชุมชนสันติสุขได้ ทั่วประเทศต่อไป เจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าวันนี้เป็นสาระที่ว่ามาเติมเต็มความโหยหาของสังคมที่มีบาดแผลจากเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับเรียกว่าเป็นหลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้าโดยเฉพาะเรื่องของหลักสูตร เสริมสร้างสังคมสันติสุขนะครับเรียกว่ามาเติมเต็มทำให้สังคมเนี่ยมีคุณภาพยิ่ง มากขึ้นกว่าเดิมวันนี้ต้องขอขอบคุณ ทั้งสองท่านนะครับทั้งหลวงพี่แล้วก็ทางแขกรับเชิญครับขอขอบพระคุณครับ ท่านผู้ชมสามารถพบกับรายการคิดดีสังคมดีได้ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision Instagram แล้วก็ทาง YouTube นะครับวันนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
อากาศร้อนแบบนี้ดื่มน้ำหรือยังครับ มาเติมความสดชื่นด้วยน้ำดื่มสิงห์ที่ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter แค่ดื่มดูก็รู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์